สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ เนเงินเจตรินโพสต์ให้ได้คิด ครูเบียร์สาวคนสนิทรีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไว เนเงินเจตรินอดีตแฟนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ให้ได้คิด ครูเบียร์สาวคนสนิทรีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไว ชาวเน็ตกดถูกใจรัวๆ เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนคลับแอบเสียดายเนื่องจากก่อนหน้านี้ เนเงินเจตรินศรีสัง อดีตแฟนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอฝ่ายหญิงแต่งงาน ทว่ากลับมีเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องไม่สมหวัง ซึ่งทั้งคู่บอกว่าเป็นการเลิกกันโดยสันติ และเข้าใจกันดีทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้ฝ่ายเนเงินเองก็ได้เปิดตัวสาวรู้ใจคนใหม่ ขณะที่ทางเจนนี่ได้เปิดตัวพ่อของลูกเช่นกัน ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าหกสี่ นั้นเป็นการฉลองงานแต่งเจนนี่และยิวฉัตรมงคล แน่นอนว่าอีกสิ่งหนึ่งที่คนโฟกัสนั่นคือเนเงินจะมีความคิดเห็นยังไง โดยล่าสุดหลายคนแอบโฟกัสไปที่โพสต์ของนักมวยหน้าหล่อ ที่โพสต์ข้อความชวนคิดลงใน เฟซบุ๊ก ว่า ผมเหมือนเดิมกับทุกคน แต่ผมไม่เหมือนเดิมกับคนที่ไม่เหมือนเดิมกับผมก่อน แฮชแท็กบ้านๆแต่ได้ใจ ซึ่งเป็นการโพสต์ก่อนงานแต่งเจนนี่จะมาถึง แต่ทว่าทำให้คนสนใจไม่น้อย อย่างไรก็ตามหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ข้อความดังกล่าวลงไปแล้ว ซึ่งนอกจากแฟนคลับจะเข้ามาคอมเมนต์แล้ว ยังมีครูเบียร์รีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวสั้นๆ แต่ได้ใจความว่ารัก พร้อมกับแปะหัวใจให้ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม ถึงสิ่งที่เนเงินโพสต์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ